แล้วตอนนี้นะฮะเราไปกันที่น้องแนนในมุมแดงที่ขึ้นมาแทนน้องนัทครับสวัสดีครับน้องแนน
สวัสดีค่ะ
น้องแนนช่วยป๋องเสียงดังด้วย
อ่ะได้ค่ะ
โอเคน้องแนนตอนนี้โทรจากที่ไหนครับ
จังหวัดราชบุรีค่ะ
จังหวัดราชบุรีและตอนนี้น้องฟังเดอะช็อคผ่านช่องทางไหนครับ
แอปพลิเคชันค่ะ
สัญญาณโอเคไหม
สัญญาณโอเคค่ะ
สัญญาณโอเคนะแล้วตอนนี้น้องอยู่คนเดียวหรือว่าสมาชิกในบ้านยังอยู่หรือหลับไปกันไปหมดแล้วครับ
ตอนนี้อยู่ในห้องนอนคนเดียวค่ะ
อ้าวได้ถ้างั้นก็มีน้องแนนมีพี่มีแฟนรายการนะมาเล่าเรื่องนี้พี่ป๋องฟังหน่อยไอ้ที่ว่าตามมาขอที่น้องบอกว่าเจอเองเนี่ยย้อนกลับไปเมื่อ12ปีที่แล้วเนี่ยเหตุการณ์ทั้งหมดมันเป็นยังไงอะครับ
ค่ะ คือย้อนกลับไปก็คือ ตอนนั้นแนนเรียนอยู่ชั้นม.2 ค่ะด้วยความที่เป็นวัยรุ่นอ่ะ
อืม ครับ
ขออนุญาตแม่ไปนอนบ้านเพื่อน
อืม
เออ ด้วยความที่เด็กวัยรุ่นอ่ะ 3-4 คนมารวมตัวกันนะคะ
ครับ อืม
มันก็ไม่นอน มันก็ นัดกับเพื่อนอีกหลังหนึ่งที่ว่าจะไปหากัน
อืม ครับ
แล้วตอนไปเนี่ยไปทางถนนใหญ่ก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น
อืม ครับ
แต่พอตอนขากลับ แนนไม่มั่นใจว่าประมาณ4 หรือ 5 ทุ่มอะค่ะ
อืมๆครับ
ช่วงนั้นฝนตกฝนตกปล่อยๆ ทางกลับบ้านเพื่อนเนี่ย มันเป็นทางคลอง
อืมๆ
ชลประทานค่ะที่ว่า
ครับ
ข้างทางจะไม่มีไฟทางเลยนอกจากไฟรถ
ครับ
แล้วซึ่งมันดึกแล้วรถก็จะไม่มีสวน
อืมอืม ครับ
ระหว่างทางที่ไปกันเนี่ย ก็คุยกันเฮฮาปกติ
อืม
คุยกันหัวเราะกันกิ๊กกักกัน
ครับ
อยู่ดีๆเพื่อนไอ้คน แนนต้องเล่าก่อนว่าแนนต้องบอกก่อนว่าแนนไปกันสามคนขี่มอเตอร์ไซค์ไปกันสามคน
อืม ครับ อืม
ซึ่งก็มีเพื่อนแนนนั่งหน้ามีเพื่อนอีกคนหนึ่งขี่แล้วอีกคนแล้วก็คือแนนนั่งหลังสุด
อืม ครับ อืม
แล้ว อยู่ดีเพื่อนคนข้างหน้าเนี่ยก็เงียบแล้วก็ก้มหน้าลง
อืม ครับ
ซึ่งเนี่ย ก็ไม่เราก็ไม่สนใจอะไรคิดว่าเพื่อนคงแบบ
อืม
ฝนเข้าตาหรืออะไรสักอย่างอะไรอย่างนี้
ครับ
แล้วอยู่ดีเพื่อนคนที่สอง
อืม
ก็ เงียบ แล้วก็ขี่มอไซค์แล้วก็ตั้งใจขี่อย่างเดียว
อืม ครับ
แนก็ไม่สนใจอะไรก็ คือแบบถามเป็นอะไรกันเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
อืมๆๆ
มันก็เลยแล้วทีนี้มันก็เงียบ
ครับ
เงียบกันหมดเลยไม่มีใครพูดอะไร
อืม
จนแนนมารู้สึกว่า
ครับ
ข้างหลังตัวเองมันเย็น
อืม
แล้วตรงนั้นเนี่ยแล้วตอนนั้นที่ผ่านเนี่ยคือแนนหันไปมองมันเป็น ที่ทิ้งศาลพระภูมิอะค่ะมันจะมีต้นไม้ต้นใหญ่ๆแล้วจะมีที่ทิ้งศาลพระภูมิ
อื มอืม ครับๆอืม
แล้วก็ จำได้ว่ามันมีซากรถ
ครับ
ที่ว่าเขาเอามาทิ้งอะค่ะ
อาๆๆ
แล้ว ด้วยความที่ว่า อากาศมันเย็นอะแล้วมันเย็นกว่าปกติ
อืม ครับ
แล้วอยู่ดีเพื่อนอีกคนตัวหน้าเนี่ยร้องไห้
อืมๆ
อีตัว อีคนกลางก็ร้องไห้
ครับ อ้อ
แนนก็เป็นอะไรกัน
เออ
ร้องไห้กันทำไม
ครับ
ก็ยังไม่ได้สรุปอะไร แล้วอยู่ดีๆอ่ะ แนนรู้สึกว่าแนนเย็นตรงหน้าตักตรงขาแนนตรงหน้าตัก
อืม ครับ
แนนก็เลยหันไปมอง
อืม
มันมีมือซีดๆขาวๆค่ะมาวางไว้ตรงหน้าตักแนน
อืม เป็นมือซีดๆขาวๆ
มือของผู้หญิงซีดๆขาวๆวางที่หน้าตักใช่ค่ะ
มือผู้หญิง มาวางตรงหน้าตัก ข้างไหนขวาหรือซ้ายหรือทั้งสองข้าง
ขวาค่ะ
ขวาอืมๆ
คือจังหวะนั้นน่ะ
อืม ครับ
แนนลืมบอกไปว่า รถอ่ะ
อืม
บิดมาประมาณ60 แต่บิดไม่ไป
ครับ อ
มันเหมือืนว่ามันหนักเหมือนกับว่า
ม อา อา
มีคนมานั่งข้างหลังอีกคนนึงเป็น4คน
ครับ อืมอือๆๆ
จากที่บิด60อ่ะรถเหมือนขยับแค่40อ่ะค่ะ
ครับ อาๆๆ
แล้วพอแนนเหมือนแนนแบบเหมือนตาแวบๆว่าตัวเองเห็น
ครับ
รวบรวมความกล้า
อืม
เอื้อมมือไปบิดกระจกมอเตอร์ไซค์อะค่ะพี่
ครับ
แล้วก็บิดไปเพื่อที่จะมองข้างหลังว่ามันคืออะไร
บิด อืมๆ เออ เห็นไหม
แนนเห็นเป็นผู้หญิง
เหรอ
หน้าตาซีด
เฮ้ยเออ
ตาแดง
อืม
จ้องมาที่กระจก
ครับ
จังหวะนั้นคือบิดกระจกกลับแล้วบอกให้เพื่อนตั้งสติแล้วรีบขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้าน
เออ เอ๊ยเออๆๆ
แล้วด้วยความเชื่อของเด็กบ้านนอกค่ะว่า
อา ครับ
ถ้าเกิดข้ามสะพาน
อืม
มันจะอยู่กันคนละภพ
ครับ
รีบหาสะพานให้เร็วที่สุดเพื่อที่จะข้ามฝั่ง
เหรอเออ
แล้วเหมือนแบบมีเสือปะจระเข้พี่ข้ามมันจะมีสะพานข้างหน้า
ครับ อืม
คุณข้ามได้แต่ไปเป็นป่าช้า
ครับ อ้าวคือไงคือหมายว่าลงสะพานไปจะเป็นป่าช้าเหรอ
ใช่ค่ะคือมันเป็นหลังวัดคือที่ทางที่เดินไปเนี่ย
อา อา
มันเป็นทางคลองมันเป็นทางข้างหลัง
อา ครับ
ซึ่ง มันก็จะมีวัด อยู่ข้างหน้าเนี่ยประมาณ2วัด
อืมๆ อืม
ซึ่งถ้าเกิดแนนเลี้ยวสะพานแรกเนี่ย
ครับ
เอาเนี่ยแนนเจอป่าช้า
เออ
ถ้าแนนขี่ไปอีก
เออ
สัก2 กิโลเนี่ยก็จะเจอสะพานใหญ่ที่ว่าจะเป็นถนนใหญ่
ครับ อืมๆๆอือฮึ
ที่ว่าจะเข้าทางบ้านเพื่อนแล้วบ้านเพื่อนแนนอยู่หลังวัดอยู่หลังเมรุ
ครับ เออ โอ้โฮ โอ้แล้วตอนนั้นทำยังไงครับพอมันลงสะพานแล้วมันจะต้องผ่านป่าช้าอะ
แล้วคือ ก็คือ บอกเพื่อนว่ากลับบ้านอย่าเลี้ยวกลับบ้านตั้งสติกลับบ้านกลับบ้าน
อืม ครับ อืมๆๆ ครับครับ
รีบขี่กลับบ้านรีบข้ามสะพานกลับบ้านพอข้ามสะพาน
เออ เออ ครับ
ยังไม่ทันได้จอดรถดีอะค่ะ
อืม
ปู่ของเพื่อนหนูอะไอคนขับอะ
ครับ อืม
ปู่ของไอคนขับเนี่ยเป็นเจ้าของเดินออกมาแล้วพูดว่า
อืม
หยุด หยุดอยู่ตรงนั้น
อืม
ให้จอดรถอยู่ตรงนั้น
ครับ
แล้วก็เขาก็จุดธูปมาให้แล้วก็ให้ไหว้ตรงนั้นเลย
อืมๆๆครับ
เขาบอกว่าข้ามสะพานมันยังไงมันก็ตามมา
แสดงว่าปู่เห็นสิ
ปู่เห็นค่ะปู่เขาเหมือนมีเขามีร่าง
เหรอ อืม ครับอืม
ทรงอ่ะ เขาเห็นเขาบอกว่าเขารู้แหละไม่ต้องพูดเงียบแล้วเดินมาหาปู่เดินมาอยู่ข้างหลัง
ครับ เออเออ ครับ อืม
แล้วเขาก็ให้จุดธูปไหว้
เออ
พอจุดธูปไหว้เนี่ย ทุกอย่างก็คือเหมือนโล่งเพราะเจอปู่
อืมอืม
พอเสร็จแล้วเข้าไปในบ้านปู่พูดว่าเล่าให้ฟังที่เจออะไรมา
ครับ เออๆๆ
เพื่อนหนูไอ้คนแรก
อืม
มันบอกว่ามันเห็นหมาดำ
ครับ
หมาดำอยู่ข้างทาง
อืม
แล้วอยู่ดีหมาวิ่งตัดหน้ารถแต่เพื่อนไอ้คนขี่ไม่เห็นหมา
อืม อืม
มันก็เลยก้มหน้าเพราะมันรู้แล้วมันต้องเจออะไร
ครับ เออๆ
แล้วพอ เรื่อยๆเนี่ย ใช่ว่าทำไมไอ้คนขี่ถึงเงียบ
เออ
เห็นเป็นผู้ชายร่างใหญ่ๆอะค่ะพี่ยืนอยู่ข้างทาง
อ๋อเหรอ เออ ครับ
ยืนอยู่ข้างทาง
อืม
ร่างใหญ่ๆตาแดงๆยืนอยู่ข้างทาง
อืม อืม
มันก็เลยเงียบแล้วก็ขี่แล้วมันบอกว่าความรู้สึกมันอะเหมือนขี่รถบิดอะแต่บิดไม่ออกอะพยายามบิดแต่บิดเท่าไหร่ก็บิดไม่ออก
ครับ เออ เออเออๆๆๆครับ
แล้วไอ้คนหน้าเนี่ยไอ้ที่ว่ามันก้มหน้าลงอะ
อืม อืม
มันเห็นเหมือนตรงพื้นถนนนะคะเป็นเลือด
ครับ อ๋อเหรอ
เป็นเลือดมันก็แบบ
เออ ครับ
คือมันก็ร้องไห้กันแล้วมันถามว่าแนนเจออะไรแนนบอกว่า
อืม
ผู้หญิงนั่งอยู่ข้างหลัง
อุ๊ยอันเนี้ยอืม
เขาก็บอ กว่า
ครับ
ปู่เขาบอกว่าเนี่ย มันตามเองมานะ
อืม
มันมาขอส่วนบุญเอง
ครับ
แต่ มันก็อยากได้ตัวตายตัวแทนจากเองเหมือนกันอะไรเงี้ย
อืม อืมๆๆๆๆครับ
ก็เหมือนช่วงนั้นนะคะช่วงที่ว่า3 คนอะจิตตก
อา
ก็เลยโดนกันหมดเลย3 คน
ครับ
แล้ว เหมือนกับว่าเขาไม่ยอมไปอะ
อืมๆ
ปู่เลยต้องทำพิธีอะไรสักอย่างอะ
ครับครับ
เพื่อให้พวกแนนต้องอาบน้ำมนต์กินน้ำมนต์กัน แล้วมีอีกคือเหมือนเขาก็ไม่ได้ยอมไปอะไรเหมือนกับว่า
อืม ครับ
หนูไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรนะตอนกลางคืนพวกหนูนอนกันอะเพื่อนหนูอะอีคนหน้า
เออ ครับ อืม
มันตื่นมาปวดฉี่ตอนกลางคืน
อา
มันเห็นผู้หญิงคนนั้น
เหรอ
ก้มลงกราบหนูอยู่
เฮ้ย ก็ขนาดว่าปู่ไล่ไปแล้วนี่ ยังไม่ยอม
ปู่ไล่ไปแล้วใช่
ยังไม่ยอมไปไหนเหรอ
แต่ไม่ยอมไปไหน
อืม
แล้ว วันนั้นอีกวันนั้นอะ
อืม
ตื่นเช้ามาหนูไม่ไปโรงเรียนกันเลย3 คน
อาๆ
คือเป็นไข้เลยค่ะ 3 คนนี้จับไข้กันเลย
จับไข้อืมอืม
ใช่ ปู่เลยต้องทำพิธีแล้วเอาข้าวเอาใบตองเอากระทงไปไว้ที่ทางสามแพร่ง
ครับ อ๋อเหรอ
แล้วก็เลยเขาก็ถามเขาขับรถพาไปว่าเจอตรงไหน
เออเออ
ก็พาเขาไปเขาบอกว่าอ๋อตรงเนี้ย
ครับ ตรงจุด
มันมี จุดเนี้ยที่ว่ามันมีคนทิ้งศาลพระภูมิเอารถที่ว่าชนซากรถมาทิ้ง
อืม อา ซากรถ อืมครับ
มีคนโดนฆ่าข่มขืนแล้วทิ้งศพไปตรงนี้
อ้าวเหรอ อ๋อตรงนั้นเนี่ยก่อนหน้านี้เคยมีคนโดนฆ่าข่มขืนแล้วเอาศพมาทิ้งตรงนั้นตรงที่มีศาลหักศาลพังศาลชำรุดมีพวกซากรถที่เกิดอุบัติเหตุอะนะ
ใช่ค่ะ แล้วก็
อ้าวเหรอเออ
ใช่ค่ะคือมันก็เหมือนเป็นจุดส่วนรวมไหมอะตรงนั้นอะ
ครับอืม ครับ
แล้วพวกหนูก็คือไปผ่านกันพอดีตรงนั้นแล้วเราอะวัยรุ่นแล้วก็เสียงดังโวยวายกันนู่นนี่นั่นกรี๊ดกร๊าดกัน
อืม ครับ อืมครับ
เหมือนเราไปลบหลู่เขาด้วยอีกอย่างหนึ่ง
เออแล้วเขาต้องการอะไรนะน้องแนนคิดว่าเขาต้องการน้องแนนต้องการเพื่อนน้องแนนไปอยู่ด้วยเป็นตัวตายตัวแทน
หนูเพราะว่าปู่บอกว่าอยากได้ส่วนบุญอีกอย่างหนึ่งเขาก็อยากจะได้ตัวแต่ตัวแทนเพราะว่า
อืม อืม ครับ
เขาอยู่ตรงนั้นมานาน
อืม
ใช่
อ๋อแสดงว่าตีเป็นสองส่วนคิดว่าอาจจะมาเอาตัวตายตัวแทนหนึ่งล่ะอาจจะมาขอส่วนบุญว่ากันอืม
แต่ทุกวันนี้คือ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแต่คือไอ้ถ้าเกิดสมมติว่าไอ้เพื่อนหนูไอ้คนหน้าเป็นคนขี่แล้วมันเห็นหมาวิ่งตัดหน้า
ครับ อืม ครับ อ๋อ
จังหวะนั้นเพื่อนหนูคงต้องเบรกถูกไหม
ครับถูก
ถ้าเบรกคือหนึ่งอาจล้ม
อืม
สองอาจพุ่งตกคลอง
อืม
ใช่
อ๋อโอ้โฮนี่แสดงว่าน้องๆคือเห็นเหมือนกันหมดเลยนะแต่ว่าเห็นต่างกันนะคนหนึ่งเห็นเป็นหมาดำคนหนึ่งเห็นเป็นผู้ชายตัวใหญ่ตาแดงขณะที่น้องแนนนี่เห็นเป็นเหมือนผู้หญิงหน้าตาน่ากลัวซ้อนอยู่ข้างหลังโอ้โฮ
ใช่ค่ะเห็นต่างกัน ผู้หญิง ซ้อนอยู่ข้างหลังใช่
แต่น้องอะน้องแนนเนี่ยโดนหนักสุดเลยนะ คือเขามาเกาะคือขณะที่คนอื่นเห็นเป็นหมาเป็นคนตัวใหญ่แต่ของเราเนี่ยมาซ้อนอยู่ข้างหลังเราเลยนะ
คือ ใช่ค่ะ
โอ้
คือแนนเนี่ยหนักสุดตรงที่ว่า
ครับ
แขนข้างขวาแนนอะที่ว่ามือที่ว่าแนนเอามือไปบิดกระจกอะ
อืมๆ ครับ อา
ปวดปวดแล้วยกไม่ขึ้นเลย
เหรอ โอ้โฮดีนะมีปู่นะเออปู่น่าจะมีวิชาอาคมช่วยได้อะ
ใช่ แล้วก็ ก็ดีดีดีที่ว่ามีปู่ใช่ค่ะดีที่ว่าแบบปู่ออกมาแบบหยุดหยุดตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย
เออ ครับ อืม โอ้โฮโอ๊ยเรื่องนี้ก็สนุกครับโอเคน้องแนนนี่คือเหตุการณ์ทั้งหมดที่น้องเจอมาเมื่อ12ปีที่แล้วซึ่งถ้าย้อนดูจากอายุเนี่ยแสดงว่าตอนนั้นที่น้องเจอเนี่ยยังเป็นวัยรุ่นอยู่เลยนะ
ใช่ค่ะ
กำลังเป็นวัยรุ่นเออกำลังเป็นเด็กกำลังโตกำ
ประมาณ 13ค่ะ กำลังแบบกำลังห้าว
ลังแว้นเลยอะกำลังห้าวเลยอะเออเข้าใจแล้วยิ่งเป็นเด็กต่างจังหวัดด้วยคุณผู้ฟังเข้าใจที่น้องเล่าเลยอะคงแบบมีมอเตอร์ไซค์ก็คงจะขี่กันดึกดื่นดื่นอาจจะไม่ยอมเข้าบ้านเข้าช่องอะเนาะนะครับเป็นยังไงหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะยังไปทำอะไรกันแบบนี้อีกไหมหรือไม่เอาแล้ว
ใช่ค่ะกำลังแว้น ใช่ค่ะ ไม่ไม่เลยค่ะคือไม่กล้าขอแม่ไปนอนบ้านเพื่อนแล้วก็
อืมครับ เออ
ไม่กล้าผ่านจุดจุดนั้น
ครับ เออ
แต่เมื่อไม่นานนี้ก็คือผ่านจุดจุดนั้นก็คือก็มีเริ่มมีไฟทางเริ่มมีอะไรขึ้นมาแล้วแต่ว่า
อ้าวเหรอเออ
พวกของอะไรก็ยังอยู่เหมือนเดิมค่ะ
ครับ อืมแสดงว่าศาลหักศาลพังศาลชำรุดยังอยู่ ซากรถที่ประสบอุบัติเหตุยังอยู่
ก็ยังอยู่ค่ะ
แล้วมันเยอะขึ้นไหมน้องแนน
ยังอยู่
มาถึงปัจจุบันเนี่ยมันยังเยอะเยอะขึ้นเหรอ
เยอะขึ้นค่ะ ใช่ค่ะคือเหมือนกับว่ามันเป็นที่ที่เขาทิ้งอะตรงนั้นนะคะ
อ๋อ ครับ เขามีชื่อเรียกไหม
อะไรนะคะ
เขามีชื่อเรียกไหมว่าตรงนี้เขาเรียกว่าอะไร
เขา ไม่เขาเรียกแค่ตามหมู่บ้านเป็นถนนตามหมู่บ้านนะคะ
อืม อ๋อเหรอไม่ได้มีชื่อเรียกจำเพาะ ว่าแยกนั้นแยกนี้ไม่มีใช่ไหมครับ
ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ
เอออีกหนึ่งความเชื่อน้องแนนคุณผู้ฟังผมว่าหลายคนอาจจะเพิ่งเคยได้ยินที่บอกว่าข้ามสะพานความเชื่อเขายังไงนะครับ
ความเชื่อก็คือถ้าเกิดสมมติว่า
อืม
เราเจอฝั่งนี้ใช่ไหมคะ
ครับ อืม
ถ้าเรารีบข้ามสะพานอ่ะเขาเชื่อว่ามันอยู่กันคนละภพอะค่ะ
ครับ อืมแสดงว่า
เชื่อว่ามันอยู่กับคนละภพคนละฝั่งอะค่ะแต่ที่
ถ้าเราข้ามสะพานไปได้
ใช่ค่ะแต่ที่ปู่พูดว่าเขาตามมาได้เหมือนกับว่า
อืม ครับ อืม
จิตเขาเหมือนกับว่าแบบ
ครับ
เขาแรงอะค่ะเขาตามเรามาได้
อืมอืมอืม
ต่อให้เราข้ามสะพานแล้วเนี่ยเขาก็ยังตามเรามา
ครับ โอ้โหเอานะครับนี่คือเรื่องราวทั้งหมดนะตามมาขอนะนี่เล่าเก่งนะเรานะเป็นนักเล่าเหมือนกันนะครับเก่งมากน้องแนนนี่คือเหตุการณ์ทั้งหมดนะ
หนู เคย
อ่า
เคยมาเล่าแล้วค่ะรอบหนึ่ง
เอาเหรอเก่งมากฮะวันหลังมีโอกาสไปเจอเรื่องเพื่อนเรื่องของใครเนอะเอามาเล่าอีกก็ได้น้องแนนนะเก่งมากครับขอบคุณมาก
ใช่ ก็มีค่ะเดี๋ยวไว้คราวหน้า
ได้เลยได้น้องแนนขอบคุณมากน้องแนนขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ